สั้นๆครับคุณผู้ชมครับ เกิดอะไรขึ้นกับสังคมไทยเมื่อเหล้าและเบียร์มีการกลับมาขายอีกครั้งหนึ่ง ลองรับชมคลิปนี้ได้เลยครับ
รถถอยหลังนะจ๊ะรถถอยหลังลูกค้าระวังครับ ระวังนะจ๊ะ ลูกค้าครับขอความร่วมมือหน่อยครับแป๊บนึงครับอย่าได้ของครับ
พี่คนนี้ทำงานหนัก
ลูกค้าอย่าโทษนะคะโทษนะคะมารถออกก่อนครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงอันตรายครับโอ้ยระวังขาครับระวังขาโอ้ย
ไม่ต้องออกมาลูก
มันก็ขายไม่ได้หรอกแบบนี้มันอันตรายโดนขา
ไม่ใช่ว่าไม่ขาย
อยากขายให้เลยไม่ให้ความร่วมมือ
โอ้ไม่ต้องออกแล้วพี่
ไม่ได้หรอก
เขาเป็นอย่างนี้ทำอย่างนั้นเลย
เราไม่ใช่ว่าไม่อยากขายโอ้โหด่าเรากลัวอุบัติเหตุไม่ใช่
โอ้
ข้างนอกญี่ปุ่นไม่มีไง ต้องเป็นอย่างนี้
ต่อยตีกันแล้วมั้ง
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องนะ
พี่ต้องจัดระเบียบก่อนเถอะ
จัดไม่ได้หรอ
เป็นไงครับคุณผู้ชมครับ นี่คือสังคมไทยครับ พ่อค้าแม่ค้า ที่อยู่ในคลิป ผมไม่เชื่อนะครับว่าคนที่อยู่ในคลิปส่วนใหญ่เป็นคนธรรมดา ทางรัฐบาลได้ทำการผ่อนปรนให้ขายเหล้าขายเบียร์ได้ แต่นี่คือสันดานของคนบางคนครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้รวมตัวกันแบบนี้โทษใครไม่ได้ครับ จะมาโทษห้างที่จัดการไม่ดีก็ไม่ใช่ เพราะเขาก็ต้องมีหน้าที่ขายของ ต้องโทษที่จิตสำนึกคนล้วนๆครับ คุณรู้ว่าโรคมันมันยังอยู่ อาจจะมีผู้ติดเชื้อน้อยลง แต่คุณทำแบบนี้เป็นการกระตุ้นให้รัฐบาลห้ามคุณนะครับ เพราะตอนนี้ล่าสุดต่างจังหวัดผู้ว่าราชการจังหวัด อาศัยอำนาจตามการอำนาจการบริหารปกครองส่วนท้องถิ่นระงับการขายเหล้าและเบียร์ไปอีกหนึ่งเดือนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผู้ว่ากทมประกาศขึ้นมาเมื่อไหร่ ผมไม่รับผิดชอบนะครับ เพราะผมเชื่อว่าปรากฏการณ์ตามคลิปนี้มันยังมีแน่นอน แต่มันไม่มีใครถ่ายลงแค่นั้นเองครับ หรือว่าถ่ายลงแต่อาจจะเป็นแบบส่วนตัวซะมากกว่า นี่แหละครับเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมเชื่อว่าทุกๆคนก็ห่วงครับคนที่ไม่ดื่มเหมือนผมหรือคุณผู้ชมหลายๆท่าน ก็คงห่วงเหมือนผมครับ เมื่อ พ่อค้าแม่ค้าไปรุมขนาดนั้นแสดงท่าแท้ออกมาแสดงความเห็นแก่ตัวออกมาตามคลิปที่เห็นไป มันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วสิ่งที่ผมอยากจะสื่อในคลิปนี้ ผมแค่อยากจะบอกว่านี่คือสันดานพ่อค้าแม่ค้าไทยแค่บางคนที่มันทำทำทำให้ภาพลักษณ์ของพ่อค้าแม่ค้า เสียครับ ผมเชื่อว่าคนในคลิปผมย้ำนะครับว่าผมเชื่อว่าคนในคลิปนี้ไม่ใช่คนที่ซื้อไปดื่มเฉยๆแน่นอน แน่นอนครับไม่ใช่คนที่ดื่มเฉยๆแน่นอนซื้อขนาดนั้นต้องถึงกับแย่งยื้อฉุดกระชากกันตั้งแต่หกโมงเช้าห้างเปิด นี่คืออะไรครับ คุณผู้ชมตอบผมทีนะครับผมไม่ขอตอบเองแล้วกัน ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับถ้าเป็นซ้ำๆแล้วคือผู้หลักผู้ใหญ่เขาไอ้นี่ขึ้นมาผมไม่รับผิดชอบนะ คนดื่มรายย่อยก็ซวยไปนะครับ ผมเชื่อว่าพฤติกรรมเหล่านี้ ผมเชื่อว่าผู้ใหญ่บางคนก็เห็นแล้วแหละนะครับ คือผมเองไม่ได้เดือดร้อนแต่มันมีคนที่เดือดร้อนอยู่ครับก็คือคนที่ดื่มแบบขาจร ซื้อวันละขวดสองขวดซื้อวันละกระป๋องสองกระป๋อง มันเดือดร้อนกันหมดครับถ้าคุณทำพฤติกรรมอย่างนี้ไปซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆยากครับ นี่แหละครับนี่แหละครับคนไทย ผมย้ำว่าบางคนนะครับ สุดๆจริงๆกับการกระทำในคลิปนี้ครับผม ยังไงใครที่ชอบความเห็นผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ผมหวังว่าเหตุการณ์นี้ มันคงไม่เกิดขึ้นซ้ำอีกนะครับ ทำเหมือนกับว่าเหล้าเบียร์มันจะหมดภายในวันนี้วันเดียว ผมเชื่อว่าโรงงานเขามีสต็อกเยอะครับไม่ต้องห่วงนะครับสต็อกเขาเยอะมากคุณไม่ต้องไปถึงขั้นนี้หรอกครับ ผมฝากคุณผู้ชมทุกท่านที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับคุณไม่ต้องไปรีบซื้อวันนี้หรอกนะครับ พรุ่งนี้ก็ไปได้ครับเพราะพรุ่งนี้ก็อยู่อีกวันหนึ่ง หรือคุณไปซื้อวันอื่นก็ได้ครับเพราะว่า ผมเชื่อว่าวันนี้ทุกคนก็จะแห่ไปที่ ล็อกที่เป็นขายเบียร์ขายเหล้าขายแอลกอฮอล์ทุกชนิดแน่นอนในกรุงเทพมหานครนะครับ ผมย้ำว่าแค่ในกรุงเทพนะครับเพราะบางจังหวัดตอนนี้สั่งประกาศห้ามด่วนแล้วนะครับเพราะกลัวจะเกิดภาพเหมือนในกรุงเทพอย่างที่แดงในคลิปที่ผมนำเสนอไปนะครับ โอเคครับ ขอให้นักดื่มทุกท่านโชคดีแต่ผมไม่ได้ดื่มนะ สวัสดีครับผม